Prebiotic Probiotic Postbiotic Synbiotic สิ่งเหล่านี้
ครับ
มันเอฟเฟกต์ยังไงต่อชีวิตหมาแมวบ้าง
Prebiotic ในที่นี้ครับก็คืออาหารของ Probiotic อย่างเช่นเวลาเรากินผักผลไม้บางอันที่เราย่อยไม่ได้นะครับที่กินแล้วดีกินแล้วดีเนี่ยจริงๆแล้วเรากินเพื่อให้จุลินทรีย์ในลำไส้เรา Probiotic นะครับการที่เราเนี่ยกินจุลินทรีย์ที่มีชีวิตและในปริมาณที่พอดีและส่งผลดีกับร่างกาย Synbiotic ง่ายๆเลยนะครับก็คือ
อืม
โปรผสมกับ Prebiotic
มีทำไมนะ
จบละ ก็จะได้กินทีเดียวมีทั้งโปรกับพรีไบโอติกอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ สุดท้ายค่ะตัวสุดท้ายตัว Postbiotic คืออะไร
ครับ Postbiotic อะครับมันก็คือสิ่งที่ Probiotic ผลิตออกมาดังนั้นเนี่ยมันก็จะมีทั้งสิ่งที่มีประโยชน์สิ่งที่ไม่มีประโยชน์แล้วก็เป็นสิ่งที่อันตรายสุดท้ายสิ่งเหล่านี้มันคือทางเลือกซะมากกว่ามันมีเหตุผลนะมันมีเหตุผลว่ากินไปแล้วมันมีโอกาสดีแต่มันก็มีเหตุผลมาหักล้างว่ากินไปก็อาจจะไม่ได้ช่วยอะไร
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับรายการทาสตื่นรู้นะคะ รายการที่เป็นสาระดีๆเกี่ยวกับน้องหมาน้องแมวนะเหมือนเดิมเลย เริ่มต้นทุกครั้งก็จะเจอกับคุณหมอหน้ามนของเรานะหน้ามนไหมคะ
หน้ามนต์ฮะ
นมมนนมสด <laughs> ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ครับ
เออ เจอกับคุณหมอไม้เอก จริงๆ วันนี้มันเป็นเรื่องที่ทุกคนน่าจะคุ้นเคยกับมันด้วย แล้วก็ได้ยินบ่อย
อ่ะ
แล้วก็แต่พี่สงสัยว่าเอ๊ะสิ่งที่พี่ได้ยินนะมันใช่เรื่องจริงหรือเปล่า
พี่สงสัยตลอดอะผมเห็นพี่สงสัยทุกเรื่องเลย
ฉันผิดเหรอ เออ
จะเลย
เรื่องนี้คือเรื่อง Prebiotic อ่านะคะ
อ่า พรีไบโอติก
ใช่เพราะว่าก่อนหน้านี้เราคุยกันเรื่อง
ครับผม
gut microbiome
อืม
ซึ่งมันก็นัวๆอยู่แถวๆนี้แหละ
อ่าครับ
ดังนั้นวันนี้พี่ต้องก็เลยอยากจะดูเรื่องราวเกี่ยวกับทั้งตระกูล พี่ต้องไม่รู้ว่าเรียกตระกูลถูกหรือเปล่านะแต่ศัพท์ที่เคยได้ยินมา
ครับ
Prebiotic Probiotic Postbiotic Synbiotic สิ่งเหล่านี้
ครับ
มันเอฟเฟกต์ยังไงต่อชีวิตหมาแมวบ้าง
อืมจริงๆอย่าอย่าเพิ่งกดเปลี่ยนนะเออพอได้ยินหัวข้อนี้หลายๆคนนึกว่าตัวเองรู้แล้ว
เออมันเคยได้ยินบ่อยเนาะ
พรีไบโอติกเนี่ยโอ้โหมีได้ยินมาสักพักหนึ่งแล้วเชื่อว่าหลายๆคนคงคงได้ยินมาเนาะแล้วก็แบบคิดว่าอุ๊ยฉันรู้แล้วฉันอะไรแล้ว
อืม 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 อืม
แต่ก็คืออาจเชื่อแหละว่ารู้แต่ยังรู้ไม่หมดฮะ
อืม อ่า
อ่างั้นต้องฟังให้จบนะครับก่อนจะฟังแล้วกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งไว้เพื่อรับฟังคอนเทนต์ดีๆของเราด้วยนะครับ boost ไง boost
หมูตลอด
boost ไง อ่าเอาเลย
แต่ว่าเข้ากับเนื้อเรื่องมากเลยนะ เรื่องนี้มันคือเรื่องเกี่ยวกับจุลินทรีย์หรือไม่อืม
ครับ อ่าเกี่ยวครับก็คือเป็นจุลินทรีย์เลยนะฮะคือจริงๆแล้วเนี่ยเอาของคนดีกว่าคนเราจะเข้าใจว่าอย่างเวลาเรากินนมเปรี้ยวเนาะ
อ่า อ่าอ่าอ่า
นมนมเปรี้ยวอะไรอย่างเงี้ย
แลคโตบาซิลัส
อ่าแลคโตบาซิลัสอ่าขอพูดยี่ห้อก็ได้อ่ะอย่างพวกยาคูลท์เราเรากินนะกินโยเกิร์ตจริงๆแล้วเนี่ยอ่าอาหารของคนเราเนี่ยกิน
อืม อ่าอ่า
Probiotic มานานมากๆเลยนะเออไม่ว่าจะเป็นพวกื
อ ม
ชีสอ่าโยเกิร์ตนมเปรี้ยวไวน์คีเฟอร์ขนมปังจริงๆพวกนี้มีส่วนหนึ่งของ Probiotic ทั้งนั้นเลย
อื
นะฮะ
ม
อืม
ของหมักดองอย่างนี้ด้วยไหมคะ
อ่าจริง ๆ แล้วของหมักดองบางส่วน
อาไม่ใช่ทุกอันเนาะ
อืมบางอัน บางอันใช่ครับไม่ไม่ใช่ทุกอัน
อืม
แต่ส่วนมากของหมักดองก็จะมีการหมักของพวกจุลินทรีย์ต่างๆนานา
อืม อืม นั่นคือจริงๆแล้วถ้าเราคำจำกัดความพี่ต้องไปคำแรกก่อนนะคำว่า Probiotic มันคืออะไรกันแน่
ครับ อ่า Probiotic นะครับ อันนี้เป็นคำจำกัดความแบบ exactly เลยนะ ตามวิทยาศาสตร์ตามดับเบิลยู
อืม
เอช โอ กับ เอฟ เอ โอ ที่เขาบัญญัติไว้นะฮะ
อืม
อันแรกก็คือจุลินทรีย์ การที่เราเนี่ยกินจุลินทรีย์
อืม
ที่มีชีวิต
อืม
อ่า keyword แรกมาแล้วนะ
อืม
ต้องเป็นจุลินทรีย์ที่มีชีวิต และในปริมาณที่
อืม
adequate ก็คือพอดี
อา
อ่า
พอดี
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 จริง ๆ เขาเขียนอย่างนี้เลยใน
อืม
definition ของเขา keyword แรกคือมีชีวิต keyword ที่ สอง คือต้องกินปริมาณที่พอดี และส่งผลดีกับร่างกาย อันนี้คือ keyword ที่สาม
อา
ดังนั้นเนี่ยถ้าไม่ครบสาม keyword เนี้ยจะไม่ใช่โปรไบโอติก ถ้าสมมติไม่มีชีวิตก็ไม่ใช่โปรไบโอติกแหละ ถ้ากินปริมาณน้อยเกินไปมากเกินไป
อา
ก็จะไม่เข้ากับ criteria โปรไบโอติกแหละและสุดท้ายถ้ากินไปถึงแม้ว่าจะมีชีวิตปริมาณพอดี
อา
แต่ไม่มีประโยชน์
อา
ก็ไม่ใช่โปรไบโอติกฮะ
เอ๊ะอันนี้พี่ต้องสแอบสงสัยอันหนึ่งคือพอพูดถึงว่ามันเป็นจุลินทรีย์ที่มีชีวิตอะแล้วมันไม่โดนย่อยด้วยระบบการย่อยเหรอคะ
โดนฮะ
อ้อ
โดนแน่นอนนะฮะ แต่ก็ไม่ได้แปลว่าจะต้องอ่าจุลินทรีย์ที่โดนย่อยเนี่ยจะถูกทำลายไปทั้งหมดอะนะ
อา
ก็จะมีบางส่วน
มันก็ขึ้นอยู่กับปริมาณด้วยเปล่าที่เรากินเข้าไป
ใช่ มันก็เลยจะมี keyword ที่สองฮะก็คือต้องมีปริมาณที่พอดี ที่เวลากินจุลินทรีย์เข้าไปเนี่ยจะเคลื่อนย้ายไปถึงลำไส้แล้วก็อ่าได้ผลดีกับร่างกาย
อา
อ่าดังนั้นก็ต้องมีปริมาณที่พอดี
โอเคเมื่อกี้เนี้ยมันเป็น Probiotic ไปแล้วมันเป็นสิ่งมีชีวิตเป็นจุลินทรีย์
อา ครับ
อันที่สองคือ
Prebiotic
Prebiotic
อา
มันคืออะไร
Prebiotic ในที่เนี้ยครับก็คือเป็นอาหารของ Probiotic
อะ
ง่ายๆเลยเนาะอ่าก็คือจริงๆแล้วเนี่ยมันคืออะไรที่ร่างกายเวลาเรากินอาหารเข้าไปแล้วร่างกายเราย่อยไม่ได้เนาะและไอ้ส่วนที่เราย่อยไม่ได้เนี่ยจะเป็นอาหารให้กับจุลินทรีย์ในลำไส้
อืม อา
อืม
อะ
อย่างเช่นเวลาเรากินผักผลไม้บางอันที่เราย่อยไม่ได้นะครับที่กินแล้วดีกินแล้วดีเนี่ยจริงๆแล้วเรากินเพื่อให้จุลินทรีย์ในลำไส้เราให้เกิดการหมักใช่แล้วก็ได้ต่างๆนานาออกมาอันนี้คือคำนิยามของ
ให้อาหาร อืมๆ
Prebiotic ครับ
โอเคทีนี้เมื่อกี้เรารู้ Pre ไปแล้ว Pro ไปแล้วพี่ต้องอยากรู้ต่อคือ Synbiotic คืออะไร
อาโอเคครับ Synbiotic ง่ายๆเลยนะครับ S Y N Syn รวมๆกันก็คือ
อืม
Pro ผสมกับ Prebiotic
อืม
แค่นี้เลยเม็ดเดียว
มีทำไมนะ
จบแล้ว ก็จะได้กินทีเดียวมีทั้ง Pro กับ Prebiotic อะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อโอเคได้กินทีเดียวโอเคโอเค
อา ก็คือกินตัวเชื้อไปด้วยและอาหารของเชื้อไปด้วยอาพร้อมกันไปเลย
พร้อมกันไปเลย อาโอเคโอเค
การตลาดง่ายๆ
วันนี้หมอดุเนาะ โอเค สุดท้ายค่ะตัวสุดท้ายตัว Postbiotic คืออะไร
ครับ Pre มันแปลว่าก่อนนะฮะ
อืม
Post แปลว่าหลัง ดังนั้นเนี่ย
อืม
Postbiotic อ่ะมันคืออ่าเรียกง่ายๆว่าเป็นสิ่งที่ Probiotic ผลิตออกมา ให้เรียกว่า
อืม
Probiotic คือจุลชีพเนาะเหมือนคนเนาะกิน Prebiotic ก็คือกินอาหารเข้าไป
อืม
พอกินเข้าไปเสร็จแล้วอึออกมาไอ้อึเนี่ยเราเรียกว่าเป็น
อืม
Postbiotic
อ่ามันมันดียังไงในเมื่อเราเรามองในมุมพี่ต้องถ้าพี่ต้องมองแบบทั่วๆไปเงี้ย
ครับ
feel มันเหมือนเป็นของเสียเลยอะของที่ถูกขับถ่ายออกมาแล้วมันดีดียังไง
โอ้ความจริงมันก็ยากนิดนึงนะเพราะว่า
อืม
Postbiotic อะครับ มันก็คือสิ่งที่ Probiotic ผลิตออกมา ดังนั้นเนี่ยมันก็จะมีทั้งสิ่งที่มีประโยชน์ สิ่งที่ไม่มีประโยชน์
อืม
แล้วก็เป็นสิ่งที่อันตราย
ซึ่งสุดท้ายต้องมา select อีกทีหนึ่ง
ใช่ สุดท้ายก็ต้องมีการ select อีกทีหนึ่ง
อืม
สิ่งที่ฮิตกันเนาะก็จะเป็นในส่วนตัวหลักๆเลยแหละไอตัวดีก็คือเป็นเรียกว่าเป็น short chain fatty acid
อื
ก็ถือว่าเป็นหนึ่งใน
ม
postbiotic ที่เป็นสิ่งที่ดีเนาะตัวนี้มันก็จะมีสารแบบต้านการอักเสบช่วยลดการเกิดมะเร็ง
อืม
อันนี้เป็นพวกงานวิจัยในของคนอะไร
อืม
เป็นพลังงานสำรองให้กับเซลล์ลำไส้ ซึ่งจริงๆแล้วในร่างกายก็มีผลิตออกมาอยู่แล้ว
อย่างนี้พี่ต้องมองว่ามันน่าจะเป็นทรงที่เรียกว่าเราพยายามหานวัตกรรมใหม่ๆดีกว่าเนาะ
อา
ที่จะมาช่วยเสริมสร้างสุขภาพของลูกเรา
ครับ
แล้วมันก็จะเป็นนวัตกรรมที่มันแบบ follow ตามนวัตกรรมของมนุษย์
ใช่ๆจริงๆก็คือกินเสริมๆไปอะนั่นแหละแต่ไม่ใช่แบบโอ้โฮไม่กินแล้วจะไม่ดีกินแล้วจะดีมากๆสุดท้ายมันก็คือการเสริมเข้าไปเพราะสุดท้ายปุ๊บทุกอย่างที่พูดมามันมีอยู่ในร่างกายอยู่แล้ว
อ่า อืม โอ้เมื่อกี้จริงๆอันนี้เหมือนตอบคำถามที่พี่ต้องจะถามเลยเพราะพี่ต้องจะถามว่าสุดท้ายแล้วไอ้รวมๆสี่ตัวเนี่ย Biotic ทั้งสี่ตัวเนี่ยทำไมหมาแมวจำเป็นต้องมีต้อง add on เข้าไปด้วย
อืม
จำเป็นหรือไม่
อืม
อันนี้เป็นคำถาม
อืมจริงๆก็ต้องตอบว่าไม่ได้จำเป็นนะครับเพราะว่าอ่าถ้าเขากินอาหารครบตาม
อืม
Complete Diet อ่าอาหารโภชนาการครบถ้วนอยู่แล้วนะครับ
อืม
พวกสารอาหารต่างๆนานาสุขภาพแข็งแรงเนี่ยมันมันดีอยู่แล้วเนาะสุดท้ายสิ่งเหล่านี้มันคือทางเลือกเสียมากกว่าว่าเฮ้ยกินไปก็ก็อย่างที่บอกไม่ได้แปลว่าจะได้ผลดีจริงๆหรือว่าจะไม่ได้ผลดีเนาะ
อ่า อืม
อืมเพราะว่างานวิจัยอย่างเช่นโดยเฉพาะตัว Probiotic อะ
อืม
มันมี gap มากๆนะครับใช้คำว่ามันมี gap มากๆปกติแล้วเนี่ยงานวิจัยที่อิงมาเนี่ยครับมันก็จะเป็นของบริษัทที่เขาผลิตผลิตผลิต
อื ม
Probiotic ออกมาเขาก็จะมี strain สายพันธุ์เฉพาะ
อืม
ของเขาเนาะเขาคงไม่ไปบอกทั่วโลกหรอกเฮ้ยฉันใช้อันนี้อันนี้อันนี้มันก็ผลิตแข่งกันมา
อืม เป็นมันมันเป็นความลับ
เป็นความลับบริษัทของเขาเขาก็จะระบุนิดนึงเนาะระบุนู่นตึ๊ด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 สายพันธุ์นี้สายพันธุ์นี้นะฮะทีนี้เนี่ยเวลาอย่างประเทศเราอย่างเงี้ยบางทีบริษัทอยากหยิบมาใช้เนาะก็จะระบุแค่ว่าเป็น
อืม
genus กับ species อะไร
สปีชีส์อืม
เป็น genus กับ species อะไรแต่ไม่ได้บอกว่าเป็น
อืม
strain อะไร
อืม
อืมดังนั้นเนี่ยเราก็จะไม่รู้เลยว่าที่ลูกเรากินไปเนี่ยมันมีประโยชน์จริงๆหรือเปล่า
อื มโอเค
ครับ
ทีนี้เมื่อกี้พูดถึงเรื่องของน้องหมาน้องแมวที่ healthy คำตอบก็คือจริงๆ ถ้าในมุมพี่ต้องเท่าที่ได้ยินคุณหมอบอกมาก็คือ ถ้าสมมติว่าเขาเป็นคน healthy อยู่แล้วกระบวนการความ
อืม
balance ในร่างกายเขามันควรจะต้องมีอยู่
ครับ ใช่ครับ
ไม่ต้องเสริมก็ได้
งั้นไม่ต้องเสริมครับใช่ครับ
อา
ไม่ต้องเสริมก็ได้ถ้าถ้าเป็นน้องหมาน้องแมวที่
โอเค
healthy อยู่แล้วนะในส่วนของ
อืม
Probiotic นะ อันนี้ขอขอพูดในส่วนของ Probiotic กับ Microbiome healthy อยู่แล้ว
อืม
ไม่มีการเสียในส่วนของ diversity ความแปรปรวนต่างๆ
อืม
นานาเนี่ยไม่ได้จำเป็น
อืม
แต่ถ้าพูดในมุมของ Prebiotic อ่ะอันนี้หมอมองว่ากินเป็นยาใจอันเนี้ยอันนี้รู้สึกว่า
ยาใจน่ารักจัง
เออ Prebiotic กินเป็นยาใจก็โอเค เพราะว่าเป็นอาหารของจุลชีพที่มีอยู่เนาะ
อา
อ่า
เอาไปเลี้ยงเขา
เอาไปเลี้ยงเขารักเขาอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
อืม
เขินเลย <laughs> อันนี้ก็คือไม่เกี่ยวเนาะ
<chuckles> ครับ
<laughs> ยาใจฉันเหมือนกัน
อืม
เอะแล้วในส่วนของตัวอาหารนะคะ Prebiotic ที่ควรจะกินเข้าไปของน้องหมาน้องแมวเนี่ยที่จะให้ไปเป็นอาหารของจุลินทรีย์ลำไส้มันจะเป็นอะไรได้บ้าง
ครับ ครับ จริงๆก็จะเป็นในกลุ่มของตัวคาร์โบไฮเดรตคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนครับอย่างเช่นเป็นอ่า complex carbohydrate เนาะ
อืม
แล้วย่อยไปกว่านั้นอีกก็จะเป็นในกลุ่มของเป็นไฟเบอร์
อ่า
อ่าเป็น soluble fiber นะครับ
อืม
ก็จะได้ยินกันก็จะมีพวกแบบอินูลินแล้วก็พวก oligosaccharide ต่างๆ
อา
นานา xylo oligosaccharide mannose oligosaccharide fructo oligosaccharide
อา อา
อ่าซึ่งพวกนี้เนี่ยจะมีการใส่อ่าเข้ามาในส่วนของอาหารสัตว์เยอะอยู่แล้ว
อืม ใช่จริงๆก็คือก็มีก็มีแบรนด์ที่ใส่อยู่ค่อนข้างเออ
อา อาใช่ครับใช่ครับอืม
<laughs> อ่านั้นแปลว่าถ้าสมมติวันนี้น้องๆสุขภาพดีแล้วน้องๆกินอาหารเม็ดปกติสมมติ let's say นะอาหารที่เป็น
อืม
complete and balance ก็ suppose ว่าเขาน่าจะได้ในส่วนของทั้ง prebiotic ที่ไปให้อาหาร probiotic ในกระเพาะเขาได้อยู่แล้วประมาณนั้น
ถูกต้องครับ exactly เลยใช่
อาโอเค
แค่นั้นก็พอ
ทีนี้พี่ต้องเผื่อเพิ่มเติมนิดนึงแล้วถ้าน้องสุขภาพไม่ดีน้องที่เป็นแบบท้องเสียพี่ว่าเด็กท้องเสียเนี่ยอาจจะเสียความ balance ไปแล้วเนาะในลำไส้ส่วนหนึ่งวงเล็บนะท้องเสียที่สุขภาพไม่ดีถ้าสุขภาพดีมันจะกลับมาได้เร็วถูกไหมแต่ถ้าท้องเสียแล้วแบบลำไส้อวัยวะเขาไม่ดีเนี่ยเราควรจะเลี่ยงจากการกินยา
อา ครับ ครับ
antibiotic ไปกินตัว Probiotic ไหม
ใช่ความตามหลักคือใช่แต่ด้วยความที่
อืม
evidence มันไม่ strong นะอันนี้ก็พูดเลยในมุมของสัตวแพทย์อาจารย์ชื่อดังเก่งๆท่านนี้กับอีกท่านหนึ่งก็พูดไม่เหมือนกันนะ
อ่า อ่า
อ่ะอันนี้พูดเลยนะฮะบางครั้งก็รู้สึกว่าก็กินกินไปเหอะไม่เห็นมีความเสี่ยงอะไรเลยก็เหมือนท้องเสียแล้วกินยาอูคือมันก็ evidence ก็ไม่ strong
อืม อืม
อีกฝั่งหนึ่งบอกว่าเอ้ยไม่ได้ใน textbook บางอันเขียนคือมันมีความ
อืม
contrast กันของตัว paper ขัดแย้งกันอ่ะเดี๋ยวจะพูดก่อนเนาะ
สองข้างเลยอ่า อืม
ข้างหนึ่งบอกว่าเอ้ยกินเข้าไปเนี่ยมันมันก็คือไม่ได้ซีเรียสกับ health effect อะไร
อืม
อ่าอาจจะได้ผลดีบ้างบางตัวบางตัวไม่ได้ผลดีตัวที่ท้องเสียหนักๆอะไรหนักๆเออบางอันบอกว่าคุณต้องระวังนะมันอันตรายนะถ้าสมมติลำไส้เนี่ยมันมีการหลุดของเยื่อเมือกเป็นแผลเนี่ย
อืม อืม อ่า
การกินแบคทีเรียเข้าไปเนี่ยการกินจุลชีพเข้าไปอาจจะทำให้เกิดการติดเชื้อซ้ำและเกิดการติดเชื้อในกระแสเลือด
อ่า
แล้วก็ทำให้เกิดการโอ้ ติดเชื้อหนักมากขึ้นตามมา ก็จะมีสอง
อืม
ฝั่งอะครับ
อืม
เออ
อืม
ขนาดอาจารย์เก่งๆ ทั้งสองข้างกับ paper เนี่ยมันก็ยังมีความ contrast กันอยู่เลย
เข้าใจเขาจริงๆในมนุษย์พี่ต้องว่าก็มีแบบ paper ในมนุษย์ก็ก็จะมีอยู่ที่ที่เป็นประมาณนี้ดังนั้นพี่ต้องมองว่าอันเนี้ยมันน่าจะเป็นอะไรที่
อืม อา ๆ
independence นะแล้วก็ขึ้นอยู่กับน้องหมาน้องแมวแต่ละคนด้วยที่ที่เขาเกิดโรคภาวะโรคนั้นๆขึ้นมา ซึ่งมันก็คงจะต้อง
ใช่
detail ดูแบบ investigate ว่า detail เป็นยังไงแล้วกันเนาะว่าความ
ครับ
severe หรือว่ามันเกิดโรคร่องรอยตรงไหนถูกไหม
แต่แต่แต่หมอให้กินนะ
อืม
แต่หมอให้กิน
พี่ก็ให้กิน
เออเออแต่หมอให้กินนะที่พูดมาเหมือนจะแบบแบบไม่กินไม่ดีไม่อะไรแต่ถามว่ากินไหมกิน
เออ ดูแบบ กิน
เออ
เออจริงๆนะ
ครับ
เพราะว่าบางทีอ่ะอันนี้อันนี้ตัวส่วนตัวส่วนตัวนะ
ครับ
ลูกท้องเสียเล็กๆน้อยๆเราจะไม่ไปไปอุ้มไปหาหมอและไปเอายา
อา ใช่ๆๆ
เพราะว่าแล้วก็เรา feel เราก็เราก็อ่ะเราก็รอบที่เราเรียนมาอ่ะ
อา
gut microbiome กิน antibiotic เยอะๆบางทีมันทำลายจุลชีพ
ครับ อืม ไม่ดี
ในลำไส้เยอะ เราก็กินโปรไบโอติกนี่แหละ
ใช่ครับ อา
อ่า
ใช่เลย
เรียนมานะคะ เรียนมากับคุณหมอร้อยเอก
ครับ
ก็คือสรุปแล้วพี่ต้องอยากได้สั้นๆนิดนึงว่าสำหรับพ่อหมาแม่หมาที่ที่จะฝากไว้อะที่ยังสงสัยอยู่กับว่าพี่ว่ามันไม่มีอะไรเลยนะสำหรับคนเลี้ยงอะกินดีไหมแค่นี้เลย
อืม อา
คำนี้เลยอะอืม
ใช่ สุดท้ายก็เหมือนแบบก็อยากรู้ว่ากินดีไหมใช่ไหม
เออใช่
อืม ก็แล้วแต่พี่เลย อา พูดตรงๆ อันนี้ อันนี้พูดตรงเลยไม่ไม่ได้กวนแล้วแต่พี่เลยครับ
เออ
คือถ้ามีเงินก็กินถ้า support น้องได้
อ่า
อ่าแต่ถ้ารู้สึกว่าช่วงไหนโอ้โฮช็อตอะโอ้โฮช่วงนี้เหนื่อยอะไรเงี้ยไม่ไม่มีเวลาป้อนอะไรเงี้ยก็ไม่ต้องกินก็ได้ ไม่ได้แปลว่าโอ้โฮต้องกินต่อเนื่องทุกเดือนทุกปีอะไรเงี้ยไม่ใช่
อืมอืม
กินบ้างว่างก็กินไม่ว่างก็ไม่กินเพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยมันยังไม่ได้มีอะไรที่มาบอกว่ามันมีเหตุผลนะมันมีเหตุผลว่ากินไปแล้วมันมีโอกาสดี แต่มันก็มีเหตุผลมาหักล้างว่ากินไปก็อาจจะไม่ได้ช่วยอะไร
อืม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 พี่ต้องมองว่าคำเนี้ยมันมันเป็นสิ่งนี้ดีกว่าว่ามันคือความขอย้อนกลับไปแล้วกันคือการเลี้ยงน้องให้
อืม
balance แล้วก็สมดุล
อืม
คือถ้าสมมติว่าในมุมนึงนะ อะไรที่มัน healthy แล้วมันแบบสุขภาพดีอยู่แล้วแทบจะไม่ต้องเสริมเหมือนเราอะถูกปะแทบเราแทบจะไม่ต้องเสริมเพราะเราอยู่ได้ต่อให้เราแบบแอบท้องเสียบ้างวันเนี้ยเราเป็นมนุษย์ใช่ปะแต่เรา healthy นะเราไปกินแบบตำปูเราท้องเสียรุ่งขึ้นเราหายนะ
อืม
ร่างกายมัน recover ได้
ครับ
แต่เพียงแค่ว่าวันหนึ่งถ้าสมมติว่าน้องๆเขาอยู่ในภาวะที่โอเคเขาอาจจะสูญเสีย balance หรืออายุที่เพิ่มมากขึ้น
ครับ
อันนั้นก็ขึ้นอยู่กับวิจารณญาณของทั้งหมอ แล้วก็ผู้ปกครองที่อาจจะลองดูละกันเพราะอันนี้มันคือ
ครับ
choice ทางเลือกหนึ่ง
ใช่ เพราะว่าจริงๆแล้วไอ้ในส่วนเนี้ยมันจัดอยู่ในกลุ่มของ
อืม
feed additive
อ๋อ
นะสารเสริมคือ feed additive นะฮะ ดังนั้น
ตายละ
จะ add หรือไม่ add ก็ได้นึกออกไหมเออแค่นั้นเลย
เออ มันไม่อยู่ในกลุ่ม supplement หรอ
คือมันก็คือแบบคือคือเดียวกันแต่คือ additive feed additive
อ่า on top ไปได้ประมาณนี้อืมอืมโอเค
ใช่ครับ ครับ
ดังนั้นพี่เชื่อว่าอย่างนี้ คนที่รักลูกแล้วก็มีอ่ากำลังในการ afford ก็เราอย่างที่บอกส่วนหนึ่งเป็นยาใจได้ เราก็สามารถให้ได้
ครับ เปย์
ฉันเลยฉันบอกเลย
ใช่ๆอา
บัตรดำมีไว้รูดให้ลูก นะคะ เออ ก็เอาเป็นว่าไม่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 ต้องถกเถียงกันของที่มันมันซื้อแล้วมันสบายใจแล้วมีกำลังก็ซื้อไป
อืม
เนาะอ่าเป็นอย่างนั้นดีกว่าอ่ะก็เอาเป็นว่าใครสนใจนะคะ
ครับ
Prebiotic Probiotic ที่ดีก็
มีขาย <chuckles> อา
<laughs>
ครับ
รู้ได้ไงเนี่ยโอ้ย
อ๋อ โอเค
จะบอกว่า Pawdy เองก็มี Prebiotic ที่ดีอ่าทั้งคาร์โบไฮเดรตที่ดี
อืม อืม
กากใยนะฟรุกโตโอลิโกแซคคาไรด์อะไรเรามีหมดเลยอ่าก็สามารถมามาดู
ครับ อา
Prebiotic ดีๆที่นี่ได้
<chuckles> ครับ
<laughs> ก็ฝากไว้ประมาณนี้นะคะ ถ้าใครอยากรู้เรื่องราวดีๆเกี่ยวกับน้องหมาน้องแมวสุขภาพโดยรวมของเขาหรือทุกเรื่องเลยนะ สามารถมาติดตามกดไลค์กด subscribe กดแชร์ได้ที่ทาสตื่นรู้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ
โอเค โอเค แล้วอันเนี้ยเมื่อกี้สิ่งมีชีวิตไปแล้วหนึ่ง เป็นจุลินทรีย์ไปแล้วหนึ่ง อันแรกคือ Prebiotic แล้วถ้าเป็น Probiotic คะ
ไม่ ๆ เมื่อกี้ Probiotic <chuckles> เอาแล้ว อันนี้ อันนี้ทดสอบหมอว่าฟังอยู่หรือเปล่า เออ โอเค
เมื่อกี้
เมื่อกี้คือ Probiotic